กางเกงขากระบอกหรือกางเกงสแล็กจากบารอน match กับเสื้อ crop แต่ละแบบจะเป็นยังไงดูคลิปนี้ครับ มีทั้งเสื้อเชิ้ต boxy และก็เสื้อ crop ที่เป็นดีไซน์แขนยาวนะครับ เดี๋ยว match ให้ดูทั้ง 3 แบบเลย ความฮอตฮิตของเสื้อ crop ในยุคนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามากถึงมากที่สุดเลยละครับ เริ่มกันที่ลุคแรกครับ ผมเลือกเป็นเสื้อเชิ้ตสีฟ้านะครับ ส่วนกางเกงเป็นสีขาว เสื้อเชิ้ตทรง crop ใส่เข้ากันได้ครับ ดูดีด้วย จะใส่เป็นแบบมีทับในเป็นเสื้อกล้าม หรือว่าจะติดกระดุมทั้งหมดแบบไม่ใส่ด้านในก็ได้ ไปต่อกันที่ทรง boxy กันบ้าง กับระดับความยาวเสื้อที่อยู่ประมาณช่วงเอวกางเกงนะครับ ที่จริงแล้วเสื้อแบบนี้เนี่ยมันช่วยเพิ่มในเรื่องของช่วงขาทำให้ช่วงขาดูยาวไม่เตี้ยไม่ตันด้วยนะครับ ทรง boxy ได้ประมาณนี้เลยครับ ชอบแบบไหนลองเอาไปปรับเปลี่ยนกันดู ไปดูกันที่แบบสุดท้ายดีกว่า ตัวนี้จะเป็น crop baby tee แต่จะเป็นในลักษณะของแขนยาวนะครับ ลองดูจากคลิปนี้ว่า match ออกมาแล้วชอบหรือเปล่า กางเกงสแล็กเป็นเพียงกางเกงไม่กี่แบบ ที่แทบจะไม่ต้องสนใจเรื่องแฟชั่นหรือว่าเรื่องเทรนด์ปัจจุบันเลย มีติดตู้ไว้แต่งตัวง่าย ใส่ออกมาดูเนี้ยบเรียบ